ไปเป็นทหารรับจ้าง นะครับไปเป็นทหารรับจ้างนะจนกลับมาเนี่ย นะเพื่อจะกลับมาล้างแค้นเขาบอกว่าเสือเล็กเนี่ย มีอาจารย์คืออาจารย์ตุ้ม
ครับ
นักการเมืองคนนั้นก็มีอาจารย์เหมือนกัน อาจารย์ทักว่า นะกลางวันอย่าลงบ้าน คนก็งงปกติลงบ้านในห้ามลงกลางคืนใช่ไหม
ครับ
ถ้าคนดักซุ่มยิงอะไรต้องซุ่มยิงกลางคืน แต่เสือเล็กเนี่ยกลางคืนเนี่ยมุดเข้าไปอยู่ในกองฟาง แล้วก็รออยู่ในกองฟางอ่ะ ตั้งแต่กลางคืนจนถึงกลางวัน นั่นแหละครับ นะฮะพอผู้ใหญ่บ้านลงมาจากเรือนเสือเล็กก็ยิงตาย พอยิงตายก็ นะ หนีไปอยู่ซุ้มมือปืนคราวนี้ก็เลยกลายเป็นมือปืนรับจ้างที่โด่งดัง นะในชื่อว่าเล็กนกใน นะครับสุดท้ายก็โดนทางการตามจับ การจับเสือเล็กนกในเนี่ย ถึงขนาดใช้เฮลิคอปเตอร์บิน นะแล้วก็ตำรวจล้อมนะตอนนั้น เราบอกว่าเสือเล็กเนี่ยอยู่กลางทุ่งนาหลบอยู่คันนาตรงจอมปลวก ยังไงก็ต้อง นะโดนวิสามัญแน่นอน เสือเล็กนกในเนี่ยแขวนพระหลวงปู่ศุข กุวัดห้วยเสือแล้วก็แขวนพระ หลวงพ่อตุ้ม นะปรากฏว่าในขณะนั้นน่ะ ได้มีนายตำรวจ หยิบโทรโข่งแล้วก็ประกาศว่า เสือเล็ก ให้ยอมมอบตัวซะ ถ้าไม่ยอมมอบตัว ยังไงก็ต้องโดนวิสามัญ ถ้าเสือเล็กยอมมอบตัว ไม่ขัดขืนไม่สู้ตาย ให้ส่งสัญญาณยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด เสือเล็กก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด นะแล้วก็บอกจะเข้าไปจับแล้วนะ ถ้าจะเข้าไปจับแล้วนะรู้แล้วให้ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้ววางอาวุธ รู้ไหมครับตอนที่เสือเล็กเจอนายตำรวจคนนั้นเสือเล็กทำยังไง
ทำไมพี่
ก้มกราบตีน
กราบเลยเหรอ่ะ
ถูก
จะโหดจัดเลยนะ
ก้มกราบเลยเพราะว่ารอดชีวิตได้ ถ้าวันนั้นนายตำรวจ คนนั้นไม่มาหยิบโทรโข่งให้ทางรอดเกิดเสือเล็กแล้วนายเสือเล็กแล้วนายก็ต้องโดนวิสามัญ นี่แหละครับ คือเรื่องราวของนะฮะพระกุวัดห้วยเสือ นะที่เสือเล็กนกในได้จากนะหลวงพ่อตุ้มวัดห้วยเสือ แบบนี้ครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้โอ้ ในนี้ลงไป 11,000 แล้ว เนี่ย
11,000นี่ยังไม่จบนะ
เนี่ยพระหลวงปู่ศุข คุณเห็นไหมครับนี่ ในอดีต ตอนแตกกุ 19,000 28,000 นะอันนี้30,000หนังสือเล่มนี้ น่าจะนานมากน่าจะปี40กว่าน่าจะ20กว่าปีที่แล้วใช่ นะครับ อันนี้ชัดเจนครับ พระที่แตกออกมาจากเจดีย์แชร์แท้หรือเก๊
แท้
อันนั้นแท้100%
ครับ
ถ้าพระที่แตกมาจากเจดีย์นะ
ครับ
ถ้าไปขุดเจอตามโคนต้นไม้ตามนู้นนี่นั่นยังว่าไปอย่าง
ครับ
แต่ถ้าพระที่แตกจากเจดีย์เนี่ยให้รู้ไว้เลย อันนั้นแท้100%ก่อน
ใช่
นะ นี่ จัดสร้างโดยนะเจ้าพระยาปริยธรรมธาดาแพตรลักษณ์ ประวัติท่านน่าสนใจนะ
ทำไมอะพี่
เคยได้ยินบันทึกฉบับหลวงประเสริฐไหม
หลวงประเสริฐ
ใครเคยได้ยินบันทึก ประวัติหลวงประเสริฐมั้ง นะฮะ
มีใครเคยได้ยินบันทึกฉบับหลวงประเสริฐไหมครับ พระกูห้วยเสือผมเก็บพอเรื่องเล่ากับนันเล็กนกใน
ใช่ใช่
ถูก นะฮะ ต้องบอกว่า เจ้าพระยาปริยธรรมธาดาแพตรลักษณ์เนี่ยเป็นคนเพชร
เพชรบุรี
นะฮะเป็นอมาตย์ในทั้งรัชสมัยยุคร.5และยุคร.6รัชกาลที่5และรัชกาลที่6นะเป็นคนที่มีความสำคัญมากๆ นะฮะ แล้วคราวนี้ นะเมื่ออยู่ในวังเนี่ย ท่านก็ได้อยากจะสร้างเจดีย์ เพื่อที่จะเป็นการกุศลให้กับญาติ
ครับ
แล้วตอนนั้นวัดห้วยเสือเนี่ยจ่าเจ๋งอยู่ไหม นะตอนนั้นน่ะวัดห้วยเสือเนี่ย เจ้าอาวาสวัดห้วยเสือเนี่ย เป็นพระที่ส่งไป นะเป็นหลานหลวงพ่อมีวัดพระทรง
ครับ
เพราะตอนนั้นหลวงพ่อมีวัดพระทรงเนี่ย เป็นเจ้าคณะ
ครับ
นะเป็นเจ้าคณะ ก็ส่งนะ หลานท่านเนี่ยไปเป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยเสือซึ่ง นะในยุคนั้นเนี่ย ก็ นะสร้างพระเนี่ย ถามว่าโอ
ครับ
ยุคนั้นต้องใครเสก
อุสุ
ปู่ศุข
ใช่
แล้วปู่ศุขเนี่ย นะ แชร์รู้ไหมว่ารูปปั้นหลวงปู่ศุขที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ครับพี่ ไหน
ใครรู้ไหมว่ารูปปั้นหลวงปู่ศุขอ่ะองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศอยู่ที่ไหน เนี่ย
มีใครรู้บ้างครับพิมพ์เข้ามาเลย สวัสดีพี่ต่อสลายุทธครับ สวัสดีพี่กิตติสิงห์
ครับทุกวันเนี้ยคุณอ่านบันทึกฉบับหลวงประเสริฐบันทึกฉบับหลวงประเสริฐอ่ะหลวงประเสริฐอ่ะคือนะ ท่านพญาปริยธรรมธาดาแพตราลักษณ์นี่แหละ นะฮะอยู่ นะฮะวัดนายาง
วัดนายาง
เคยได้ยินชื่อหลวงพ่อแช่มวัดนายางไหม
พระแช่มวัดนายางบ้านยางไหมนายาง
นายางเพชรบุรีเหรียญแพงเหรียญเล่น
นายางพ่อแช่มนายาง
พ่อแช่มนายางนั้นศิษย์ปู่สุข
ครึ่งองค์ ครึ่งองค์
นึกออกไหม
สวยๆ4-5 แสนนะพ่อแช่มนายาง
ผมจะเล่าให้ฟังเลยนะ
นึกออก เหรียญยอดนิยมเมืองเพชรเลย
รู้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมรู้ตอนออกจากวัดอะตอนทำบุญนะโอ้30,000ด้วยนะ เนื้อตะกั่ว
ผมพออะไรพี่
เนี่ย
เพื่อนๆดูนะนี่ รูปเหมือนหลวงปู่ศุข วัดนายาง นี่ ถ้าเพื่อนๆขับรถไป นี่ หลวงปู่ศุขรูปปั้นที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ อยู่วัดนายางเพชรบุรี ลูกศิษย์หลวงปู่ศุขอยู่เพชรบุรีเยอะ นะดังนั้นตอนที่นะ สร้างพระเนี่ย หลวงปู่ศุขก็ นะ สร้างให้แล้วก็เอาบรรจุไว้ในกุเจดีย์5 ยอด วัดห้วยเสือ ปรากฏว่าเวลากุแตกออกมาแชร์
ครับ
นะ เกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ
เกิดอะไรพี่
คนพอรู้ว่าเป็นพระหลวงปู่ศุขเพราะเขามีบันทึกนี่
ครับ
ก่อนที่จะบรรจุอ่ะ เนี่ย หนังสือก็ไปเอามาแล้วก็ฮือฮากันว่าพระกรุวัดห้วยเสือ ซึ่งเป็นพระหลวงปู่ศุขได้แตกแล้ว แล้วพอเราแตกเสร็จเนี่ยวัดห้วยเสือตอนนั้นเจ้าอาวาสคืออาจารย์ตุ้ม
อาจารย์ตุ้ม
อาจารย์ตุ้มวัดห้วยเสือ คนเพชรบุรีอยู่ไหมมันต้องมีคนเพชรบุรีอยู่มาถึงจะคุยกันออกรถออกชาติ
ออกรถออกช้า
นะบันทึกนะของท่านถือว่าเป็นหนังสือนะสมุดไทยที่เก่าแก่ที่สุดใช่ครับหลวงประเสริฐนะบันทึกฉบับหลวงประเสริฐบันทึกฉบับหลวงประเสริฐอ่ะคือท่าน พระหลวงปู่ศุขพระเนตะกั่วเนี่ยนะสร้างโดยบุคคลสำคัญ ของประเทศณตอนนั้นปลุกเสกโดยหลวงปู่ศุขซึ่งเป็นพระเกจิสำคัญ ในตอนนั้น เนี่ยแตกมาด้วยอาจารย์ตุ้มอาจารย์ตุ้มเนี่ยเป็นอาจารย์ของเสือเล็กนกใน
เสือเล็ก
มือปืนเล็กนกใน มือปืนเล็กนกใน ไอโอไปหามาแล้วเหรอ
วางที่หน้านะครับ
เก่งจัด
เดี๋ยวขาดพิมิตบัวขาดอะไรเดี๋ยว
แต่ต้องบอกว่าพระปู่ศุขชุดเนี้ยตอนนั้นอะแชร์รู้ว่าพี่ได้มาเนี่ย ต้องบอกว่าหลักร้อย
เยอะ แต่ก็ไม่ได้อีก
แต่ก็ไม่ได้อีกเลย
ใช่
เล่นพระมาเนี่ย20 ปีตอนนั้นอ่ะ20 ปีอยู่กอบกุลนะโอ
ครับ
ก็ไม่เคยเจอพอเจอพร้อมกันเป็นร้อย พอเจอเสร็จ นะ โทรหาจ่าเจ๋งจ่าเจ๋งบอกเอ้า คุยกันเสร็จปุ๊บพอรู้ว่าประวัติชัดเจน นะผมก็เลยซื้อทั้งหมดแล้วปัจจุบันมีไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีก่อนนั้น20 ปีก็ไม่มี
ยิ่งเป็นเนื้อ
ก็อยู่ พระชุดเนี้ยตอนที่แตกอ่ะพระองค์ไหนที่ไปช่วยปลุกผู้ตายปลุกเสก
อ่า
เขาจะมีการปลุกเสกก่อนบรรจุกลับเข้าไป
ครับ
ก็จะแบ่งพระอันเนี้ยแจกให้กับพระเกจิที่ไปเสก
ถึงมาเจอที่อื่นด้วยไง
หนึ่งในนั้นน่ะมีพระราชบุรีไป
ใช่
หนึ่งในนั้นมีพระราชบุรีไป นะฮะแต่เจ้าของพระที่เอาพระมาขายให้ผมอะ บอกว่า ประธานขอละอย่าบอกว่าพระเนี่ยมาจากไหน
ครับ
ณตอนนั้น แต่ตอนนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าเป็นพระราชบุรีเนี่ยบางคนบอกเอาพี่แล้วทำไมเนี่ยเป็นของนู่นนี่ด้วยว่าพระเขาจะออกมาให้คนใช้เนี่ยเขาจะมีเส้นทางถึงเวลา ไม่งั้นก็จะไม่ได้พระหลวงปู่ศุข นะออกมาให้ได้ใช้กันใครที่เคยเช่าพระหลวงปู่ศุขกรุวัดห้วยเสือไป เนี่ยฮะ พิมพ์บอกมาหน่อย ซึ่ง ไปย้อนดูว่า20 กว่าปีที่แล้วอ่ะหลายหลายหมื่น นะหลายหลายหมื่นอันนี้เราจะมาเล่าถึงประวัติของเสือเล็กนกใน นะเสือเล็กนกในเนี่ย ต้องบอกว่า แค้น ตอนนั้นนักการเมืองท้องถิ่น นะไป ลวนลามพี่สาว
ลวนลามพี่สาว
ไปลวนลามพี่สาวนะไปลวนลามพี่สาวหรือลวนลามน้าสาวเนี่ย นักการเมืองท้องถิ่น ปรากฏว่า ญาติของเสือเล็กเนี่ยก็ไปช่วย ช่วยเสร็จแล้วโดนทำร้าย แล้วโดนฆ่าตาย นั่นนะ ทำให้เสือเล็กเนี่ย โกรธแค้น รู้ป่ะ ไปเป็นทหารรับจ้าง ไปเป็นทหารรับจ้าง นะครับไปเป็นทหารรับจ้างนะจนกลับมาเนี่ย นะเพื่อจะกลับมาล้างแค้นเขาบอกว่าเสือเล็กเนี่ย มีอาจารย์คืออาจารย์ตุ้ม
ครับ
นักการเมืองคนนั้นก็มีอาจารย์เหมือนกัน อาจารย์ทักว่า นะกลางวันอย่าลงบ้าน คนก็งงปกติลงบ้านในห้ามลงกลางคืนใช่ไหม
ครับ
ถ้าคนดักซุ่มยิงอะไรต้องซุ่มยิงกลางคืน แต่เสือเล็กเนี่ยกลางคืนเนี่ยมุดเข้าไปอยู่ในกองฟาง แล้วก็รออยู่ในกองฟางอ่ะ ตั้งแต่กลางคืนจนถึงกลางวัน นั่นแหละครับ นะฮะพอผู้ใหญ่บ้านลงมาจากเรือนเสือเล็กก็ยิงตาย พอยิงตายก็ นะ หนีไปอยู่ซุ้มมือปืนคราวนี้ก็เลยกลายเป็นมือปืนรับจ้างที่โด่งดัง นะในชื่อว่าเล็กนกใน นะครับสุดท้ายก็โดนทางการตามจับ การจับเสือเล็กนกในเนี่ย ถึงขนาดใช้เฮลิคอปเตอร์บิน นะแล้วก็ตำรวจล้อมนะตอนนั้น เราบอกว่าเสือเล็กเนี่ยอยู่กลางทุ่งนาหลบอยู่คันนาตรงจอมปลวก ยังไงก็ต้อง นะโดนวิสามัญแน่นอน เสือเล็กนกในเนี่ยแขวนพระหลวงปู่ศุข กุวัดห้วยเสือแล้วก็แขวนพระ หลวงพ่อตุ้ม นะปรากฏว่าในขณะนั้นน่ะ ได้มีนายตำรวจ หยิบโทรโข่งแล้วก็ประกาศว่า เสือเล็ก ให้ยอมมอบตัวซะ ถ้าไม่ยอมมอบตัว ยังไงก็ต้องโดนวิสามัญ ถ้าเสือเล็กยอมมอบตัว ไม่ขัดขืนไม่สู้ตาย ให้ส่งสัญญาณยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด เสือเล็กก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด นะแล้วก็บอกจะเข้าไปจับแล้วนะ ถ้าจะเข้าไปจับแล้วนะรู้แล้วให้ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดแล้ววางอาวุธ รู้ไหมครับตอนที่เสือเล็กเจอนายตำรวจคนนั้นเสือเล็กทำยังไง
ทำไมพี่
ก้มกราบตีน
กราบเลยเหรอ
ถูก
จะโหดจัดเลยนะ
ก้มกราบเลยเพราะว่ารอดชีวิตได้ ถ้าวันนั้นนายตำรวจ คนนั้นไม่มาหยิบโทรโข่งให้ทางรอดเกิดเสือเล็กแล้วนายเสือเล็กแล้วนายก็ต้องโดนวิสามัญ นี่แหละครับ คือเรื่องราวของนะฮะพระกุวัดห้วยเสือ นะที่เสือเล็กนกในได้จากนะหลวงพ่อตุ้มวัดห้วยเสือ
ครบ
นี่ซึ่ง ต้องบอกว่า เนี่ยหน้าตาที่เพื่อนๆเห็นอยู่แบบเนี้ย เจอในสนามไหม
ไม่เจอครับที่นี้ไม่เจอละ
เจอ
ผม
อาแจเคยเจอไหม
ไม่เจอพี่หายาก
กูซุกเซ่ชัดเจนนะ
แล้วก็ออกมาครั้งเดียว เวลาที่ผมอะเจออะไรนะแล้วผมรู้ประวัติชัดเจนนะกันไกลนะลูก ผมซื้อหมด
ที่พี่เจน ตอนนั้นได้มายังไม่รู้ที่ไหนเลยผมไปกดดูในโทรศัพท์ปุ๊บอุ้ยอุ้ยเสือ
อืม โอ้ยเจอ
เออก็เลยรู้
ใครเข้ามาแล้วพิมพ์พูดคุยทักทายกันได้เรื่อยๆเลยครับ
เนี่ยที่ชัดเจนก็คือนี่ มีบางส่วนมาบรรจุ วัดสารนาถ
อืม
สารนะ
สารนาถก็อยู่ชลบุรีอ่ะ เพราะตอนนั้นแตกกูออกมาแต่คนก็แบ่งกันไป
น้องแนนเติมดาวมาให้300 ดวงนะ
เนี่ยขอบคุณมากๆครับน้องแดนน้องแนนน้องแนนภรรยาสุดสวยของนะประธานแชร์ครับ
เนื้อตะกั่วออกจากวัดละ30,000นะ20-30,000นะ
นี่
กลัวเลยใช่
เห็นป่ะ พอเวลาดูเนี่ย เข้าใจได้เลยนี่คือพระเนื้อบุสุก
นี่ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง ล่าสุดผมขอเอ่ยชื่อเลยผากูอะไรนะที่ว่าสมเด็จโตมขนเสกอะ ตอนนี้มันกำลังโปรโมทกันน่าดูเลย
แล้วกูอะไรล่ะ
ไม่รู้แต่ผมก็คิดในใจฮะ
ปากบาง
เซียนยะเซียนพวกคิดใจ5 ทีพี่โอ๊ตไอ้นั้นมาด่าเข้านาทีงี้ไอ้พวกมึงโปรโมทกันใหญ่ <laughs> ผมก็งง
ปากบางอะ
ไอ้พวกคิดในใจเลยเซียนใหญ่ด้วยชัดเจนเขาบอกว่าชัดเจนแล้วเซียนใหญ่ด้วยจะบอกไง
ยังไม่ชัดเจนเลย
ก็ไม่เอ่ยนามผมเจอบอกเนี่ยน่าถือไปเล่นเขาว่า เก็บก้อนเลย
นะเนื้อเดียวกับบุสุกไหม เข้าใจง่ายองค์ที่ไม่ถูกใช้เลยนะโอ
อืม
โอ้โห สนิมแดงขึ้นลายๆเหมือนพระเพราะเนียมเลย
ใช่รถจะมีอยู่กล้องของผมหาไม่เจอดูผมต้องไปหาแต่ที่เป็นเนื้อตะกั่ว มีอยู่กล้อง
ของปลอมมีออกมาหรือยัง ยากนะ ถ้ามีมาเนี่ยมันก็ไม่มีทางความเก่าไม่มีทางเหมือนเนี่ยดูอย่างเงี้ย
พี่ข้อปลอมไม่มีหรอกทำมาบางคนยังไม่รู้เลยว่าผู้สุข
แต่ตอนหลังรู้กันเยอะแล้ว เห็นไหมอย่างเงี้ยเราใช้ความเก่าในการดู
ครับคือข้อมันไม่ค่อยเจอด้วยอ่ะ
ผมถามว่าเนี่ย ดินแบบเนี้ย100 กว่าปีเข้าใจง่ายไหม
พระทุบดังกิ๊กกิ๊กกิ๊กแก้งมาก
ใช่ครับนี่ก็ต้องตะกั่วยุคเดียวกับประภามณฑล องค์ที่ นะฮะ ไม่ได้ล้าง
ครับ
ก็ขึ้นสนิมแดง ขึ้นคราบหินปูนก็อยู่ในเจดีย์ แล้วรู้เปล่าว่าเขาสร้าง เป็นพิมพ์ยอดขุนพล เพราะอะไรเพราะเมืองเพชรอ่ะมีพระกุเสมาสามชั้นไงโอ
อืม
เมืองเพชรเนี่ยเป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญพี่เจมส์เบนครับด้วยขอบคุณสวัสดีครับ เนี่ยฮะ ขอบคุณสำหรับของฝากจากออสเตรเลียด้วยนะครับ
เดี๋ยวพิมพ์นี้ผมเจอที่วัดม่วงตอนเจดีย์พังลงมาขึ้นมาได้แล้วเก็บไว้ผมไปซื้อต่อเขามาไม่สวยเท่านี้สภาพผมจมน้ำมาก
ณตอนนั้น ก็ แบ่งกันมาบรรจุจากที่กุแตก ง่ายๆก่อน พระความเก่า100 กว่าปี ประวัติชัดเจน เนี่ยตอนนั้นน่ะแบ่งไปแต่ตอนนี้โอ
ครับ
ไม่เคยได้ซื้อเข้ามาเพิ่มเลย
ครับ
จึงบอกว่าคนที่อยากจะหาพระหลวงปู่ศุขนะ เนี่ย นี่คือพระปู่ศุขที่ประวัติชัดเจน อันนี้พิมพ์สังกระจาย อาถามว่าแชร์จะซื้อสังกระจายปู่ศุขต้องจ่ายเท่าไหร่
โอ้โห
เป็นแสน
ผมเคยเห็นก็ซื้อ ป่าพามณฑลองค์ละ10 ล้านอะ
นะฮะ นี่ดังนั้นถ้าใครอยากจะได้แขวนพระปู่ศุขนี่เลย ยังไม่เห็นของปลอมนะครับผมสำรวจมาจากกระดานวัดใจในเว็บอยู่ยังไม่ปรากฏ พระกุสวยได้ ไม่สวยก็มีใช่ครับเนี่ยสภาพสวยไม่เท่ากัน นะซึ่งนายพี่เจ๋งนะคุยกันเนี่ยผมชอบนะ พระหลวงปู่ศุขอะ ตอนที่แตกออกมาโอเขาจะเล่นพิมพ์ไหนแพงอะ นาไม่รู้
ครับ
แต่ผมอะเลือกเก็บพิมพ์รัศมี พระยืนสวยมากครับผมเลือกเก็บพิมพ์รัศมี เนี่ยเพราะว่า หลวงปู่ศุขอะได้สั่งกับลูกศิษย์ไว้ว่า พระข้าเนี่ยไม่ได้สร้างทรงเดช นะพิมพ์รัศมีเนี่ย ใช้สำหรับคนที่ชีวิตโลดโผน นะฮะทำอะไรอ่ะจะเจอแสงสว่างตลอดไม่เจอทางตัน พระข้าน่ะพิมพ์เรียบๆข้างเรียบเนี่ย สำหรับคนที่ต้องการชีวิตสงบ นะฮะไม่วุ่นวาย พวกเจ้าของโรงสีไหมโอนู่นนี่นั่นน่ะชีวิตไม่วุ่นวายชีวิตสงบ แต่ทหารตำรวจเนี่ยมันต้องเสี่ยงของมีคมเสี่ยงอันตราย ข้างอุ ทำไว้ให้ทหารตำรวจเนี่ยใช้คุ้มครองตัว
ผมบอกกันนะตอนนี้ราคาแพงก็แพงกว่านี้อีก ครับนะ
ซึ่งตอนนี้เผลอแป๊บเดียวไม่รู้ว่าในเว็บไซต์อ่ะไปเป็นหมื่นๆแล้ว เพราะ พระเครื่องที่มีบันทึก ชัดเจน แขวนสบายใจ เนี่ยแขวนสบายใจ นี่
พระยืนยังมีพระยืนมีสองพิมพ์นะครับมีเหยียบหัวพยัคฆ์กับไม่เหยียบ
สวัสดีพี่ ธนเดชพี่สมชายครับ สวัสดีพี่ ปอทีปสวัสดีครับ
รัศมีชีวิตไม่มีมืดมน องค์พระด้านในคือพระล่วงนั่งใช่ครับ นะคือพระล่วงนั่ง เขาเรียกว่าพิมพ์พระยอดขุนพล นะอ้าวโอเก็บ นี่
องค์เล็กเนี่ยเหมือนหยดแป้งเลยอะที่ตำรวจเอาไปใส่กรอบเคยเห็นไหมตอนนั้น
สวัสดีพี่อาริยะครับ
ต้องมาซื้อตอนราคาแพง นะครับ อันนี้พิมพ์ที่ออกมาแล้วแพง เนี่ยก็เรียกว่าพิมพ์เหยียบหัวเสือจริงๆอ่ะเป็นพระเปิดโลก นะ ขี่สัตว์ในตำนาน
ที่สัตว์ยา
บางคนเรียกพนัสบดี
พนัสบดี
อันเนี้ยไม่ใช่สิงห์นะ เป็นเทพแห่งปัญญา ที่เขารวมข้อดีของสัตว์ทุกชนิดมาไว้ในสัตว์ชนิดนี้
ครับ
เป็นสัตว์ใน ตำนานในอุดมคติ นะเอาพิมพ์ที่แบ่งได้อะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ต้องเป็นพิมพ์ รัศมีกับพิมพ์สังกจาย
อ่า
เพราะว่าพิมพ์พระสังกจายอ่ะจะช่วยให้คุณอ่ะมั่งมีเงินทอง ในเศรษฐกิจแบบนี้นะกับสองพิมพ์รัศมีเนี่ยใครที่มีปัญหาอยู่เนี่ย จะไม่เจอทางตันคุณฟังผมดีๆนะ ใครที่มีปัญหาอยู่ณตอนนี้ คุณจะไม่เจอทางตัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกังวลใจอยู่ในนี้บอกจากใจเลย แบ่งถูกก็เสียดายโอ
จริงโน้ตเสียดายมากเพราะว่าของไม่เจอนะ
คือง่ายๆคือแบ่งถูกก็เสียดาย
จะแบ่งแข่งไปก็พวกนี้
แบ่งแพงก็กลัวว่าจะไม่ได้ช่วยคนจริงๆ
รักใจเลยอย่างนี้
จริงๆแบ่งแพงก็กลัวจะไม่ได้ช่วยคนจริงๆ นะฮะดังนั้น พิมพ์สังกระจายเหลือไหมโอ มา
โหสั่งการผู้สุขที่ออกวัดท่านองค์เท่าไหร่พี่โห
โอ้6-7 แสน
เอาพิมพ์พระสังกระจายไปใช้กัน คุณเดินในสนามไม่เจอหรอก เห็นไหม แล้วที่ผมได้มาเนี่ย หมดแล้วก็หมดเลยเหมือนกัน
นี่ไม่ได้
ทำเพิ่มไม่ได้ ถ้าคุณอยากจะใช้พระหลวงปู่ศุขอ่ะแบ่งพิมพ์ยืนสักองค์ได้ครับนะ นี่ ใครอยากได้สังกระจายหลวงปู่ศุข
พี่โอ๊ตจะแบ่งให้นะครับ
จริงๆไม่อยากให้แบ่งเลยนะจริงๆนะ หายาก
เนี่ย ผมจะเขียนว่าเป็นสมบัติยามแก่ของผม ผมถามคำหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าคุณจะได้ใช้พระหลวงปู่ศุขที่หลวงปู่ศุขเสกอ่ะคุณต้องจ่ายเท่าไหร่
ใช่ เบญจภาคี
เอาแบบที่ท่านเสกแน่ๆประวัติชัดเจนแบบเนี้ย มาดูราคาในเว็บอันนี้ก็ตกใจเหมือนกัน10,000 กว่าบาทแล้ว หัวใจรัวๆให้สมศักดิ์ศรี นะฮะ เราไม่ได้แบ่งมา2 ปีแล้วมั้งโอ
ครับไม่ได้แบ่งนานนานเลย
นะ2 ปีจนวันนี้มีคนมาถามเรื่องหลวงปู่ศุขอ่ะ ถือว่า นะ เลิกงามยามดีวันนี้พระหลวงปู่จะได้ไปช่วยคน